One News ตรงไปตรงมา
วันนี้ทางกระทรวงยุติธรรมพร้อมกับครอบครัวสิงคิได้นำเงินสดจากกองทุนยุติธรรมจำนวน เจ็ดแสน บาท ยื่นประกันตัวผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นนะครับ หลังจากที่พบหลักฐานใหม่ที่ทำให้เชื่อว่าผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ นับว่าเป็นคดีแรกนะครับที่มีการรื้อฟื้นคดีอาญา เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณสุชาติกุลบุษราคำครับ
แววตาที่เปี่ยมด้วยความหวังของสนอสิงคีผู้เป็นแม่ ที่เดินหน้าเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับพัสกรสิงคีลูกชาย ที่ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ถูกศาลจังหวัดสิงห์บุรีพิพากษาจำคุก ยี่สิบห้า ปี นานกว่า ห้า ปีแล้วที่สนอเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกชาย วันนี้เมื่อกระทรวงยุติธรรมเข้ามารื้อฟื้นคดีอาญาใหม่ และมีพยานหลักฐานเชื่อได้ว่าพัสกรเป็นผู้บริสุทธิ์ วันนี้พวกเขาจึงนำเงินจากกองทุนยุติธรรม เจ็ดแสน บาท มาขอยื่นประกันตัวพัสกรออกไป สนอหวังว่าลูกชายจะได้รับอิสรภาพกลับคืนอีกครั้ง
ก็อยากให้เรื่องสำเร็จสักที ทรมานจิตใจมาหลายปีแล้ว อดทนทุกวันนี้ก็อดทน ต้องอดทนแล้วก็เข้มแข็งก็ให้กำลังใจลูก หนูไม่ต้องกลัวหรอกแม่จะต่อสู้เพื่อลูกหนูไม่ได้ทำอะไรผิด แม่จะช่วยให้ลูกพ้นผิด ให้คนทั้งโลกนะได้รู้เลยว่าเออมันมีคดีแบบนี้นะ มีคนช่วยเหลือให้ลูกหลุดจากเรื่องคดีแบบนี้ แล้วก็อยากจะรู้ว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายพจน์เกิดผล ถูกยิงเสียชีวิตในงานบวชในอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี พัสกรสิงคิ หนุ่มพิการทางการได้ยิน ถูกจับกุมและพยานหลักฐานบ่งชี้ว่าเขากระทำผิด ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์รวมถึงศาลฎีกาจึงพิพากษาจำคุก ยี่สิบห้า ปี กระทั่งไปร้องเรียนกับกระทรวงยุติธรรม จึงมีการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมาใหม่ และพบว่าผู้ต้องหาที่แท้จริงสองคนถูกจับคดียาเสพติด ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดสิงห์บุรี และได้พบกับพัสกร เมื่อรู้ว่าเป็นคนพิการหูหนวก จึงเกิดความสงสาร กลับคำให้การ นำมาสู่การยื่นขอประกันตัวในวันนี้
พยานประจักษ์พยานรายนี้ก็เลยได้เกิดความสงสัย ว่าทำไมต้องพกปืนถือปืนมาในยามวิกาลจึงลุกขึ้นยืนดู ก็ได้เห็นชัดเจนเพราะว่ามีแสงไฟมีหลอดไฟอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านพอดี ก็ได้เห็นหน้าของคนร้ายนะครับทั้งหมดนะครับ วันนี้ได้ได้กำหนดวันนัดแล้วคือเริ่มพิจารณาใหม่ในวันที่สามกรกฎาคมห้าแปดเดือนหน้านะครับ
ทั้งนี้ศาลเยาวชนได้ตัดสินให้ผู้ต้องหาตัวจริงจำคุกเพิ่มอีก สิบสอง ปี หก เดือน คำพิพากษาครั้งนั้นจึงยืนยันได้ว่าพัสกรบริสุทธิ์ ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งจึงพิพากษารื้อฟื้นคดีอาญาตามพรบรื้อฟื้นคดีอาญาใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งถือเป็นคดีแรกในประเทศไทย ทั้งนี้ศาลจังหวัดสิงห์บุรีพิเคราะห์แล้วเห็นว่า คดีนี้อยู่ในขั้นตอนของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง จึงมีคำสั่งรับคำร้องไว้ยังไม่มีการสืบพยานว่า ข้อเท็จจริงเป็นไปตามคำร้องหรือไม่ จึงยังไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว สุชาติกุลบุษราคำรายงาน
One News ตรงไปตรงมา